สวัสดีครับ
ไม่ใช่น้อยฟาร์ม
คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ วันนี้
เล่นน้ำฝนกัน
มาเล่นน้ำฝนกันนะครับ
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดู ว่าฝนตก
มันจะน้ำจะกักเก็บได้มากแค่ไหน
หนุ่มตุ้มเขาบอกว่าน้ำจะกักเก็บได้แค่ไหนนะครับ เราไปดูกัน
เดี๋ยว พาไปดูที่รักน้ำไว้
ที่รักน้ำไว้นะครับผม
เห็นนะครับ เห็นน้ำในร่อง
น้ำในร่องเนี่ยนะครับผม
ก็จะมีจุดเชื่อมให้ลงไป
จุดเชื่อมให้ลงไปนะครับ
นะ
ตรงนี้นะครับ หนุ่มตุ้มเขาทำไว้นะครับ
ก็จะไหลอย่างนี้เลยนะครับ น้ำก็จะไหลจากข้างบนลงมา เพราะตรงนี้จะเป็น เพิงพัก ก็เลยต้องสกัดน้ำไว้
นี่นะครับเพิงพักของเรา
เป็นเพิงพักตรงนี้ ก็เลยสกัดน้ำไว้เป็นร่องนี้นะครับ จะเห็นมันจะไหลดีมากน้ำฝน สวยเนาะ
สวยครับสวยไปตามหนุ่มตุ้มไปเลย
ครับ เดี๋ยวดูนะครับ น้ำก็จะมาจากทางโน้นเลย ครับ เห็นไหมครับ ก็จะไหลรวมลงมา เดี๋ยวตามมาดูตรงนี้ ลงอย่างนี้เลยนะครับน้ำลงอย่างนี้เลย
ลงแบบนี้เลยนะครับ น้ำ
แล้วก็ให้ดูด้านนี้นะครับ
นี่นะครับ
จะไหลจาก
นี่นะครับลักน้ำมานะครับ
ที่สูงด้านโน้น
ไหลจากที่สูงด้านนู้นเลยนะครับ
ลงมาลงเห็นร่องอย่างนี้เนาะ
ร่องนี้นะครับ
มาตรงนี้
ตรงเป็นไม้นี่จะเป็นท่อนะครับ
ตรงนี้ใส่ท่อ
ใส่ท่อทิ้งไว้นะครับ
มันก็จะปลายมันอยู่โน่น
ปลายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
เห็นปลาไหมครับ มีปลาไหม น้ำจะได้เยอะเลยนะครับวันนี้
วันนี้น้ำได้เยอะเลยนะครับ
มาดูอีกท่อหนึ่ง
มีอีกหนึ่งท่อนะครับผมท่อนี้จะ3
นี่น้ำก็จะมาอย่างนี้
นิ้ว น้ำก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย
โอ้ตัวนี้เสียงดังมากเลย ตื่นเต้นมากเสียง
โอ้โห
โอ้ยเสียงน่ากลัวมาก โอ้ โห ตรงนี้เป็นท่อ3 นิ้ว มันก็จะใหญ่หน่อยเสียงก็จะดังมาก ครับเสียงน้ำจากตรงโน้นมาเนาะ
จากนี้มาเลยนะ
น้ำโน้นมาลงนี้ แล้วก็ดูท่อด้านนี้
ฝั่งนี้นะครับ
นี่ปลายท่อนะครับปลายท่อจะอยู่ตรงนี้
ปลายท่อนะครับผม
ปลายท่ออยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเพียงแค่น้ำฝน
ตรงนี้เป็นเพียงแค่น้ำฝนนะครับผม
ที่ตกตามธรรมชาติเนาะ จะเห็นว่าน้ำแบ่งสีนะครับ
น้ำจะเริ่มแบ่งสีแล้วนะครับ
มาทางนี้จะเห็นชัด ปกติ ในสระก็จะใส แต่น้ำที่ไหลลงมาจากที่สูงเนี่ยเขาก็จะ ชะล้างเนาะมันก็จะ เป็นเขาเรียกอะไรนะน้ำโคลน
น้ำโคลน
น้ำขี้ตมเนาะ เอาลงมาก็จะเปลี่ยนสีนะครับปลาเขาจะชอบมากนะครับวิธีการนี้ก็คือจะเป็นการกระตุ้นให้ปลา
วางไข่
วางไข่ปลาก็จะวางไข่นะครับไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาตะเพียนที่เราปลาขาวหางแดงหรือว่าปลาตามธรรมชาติที่เราปล่อยไว้ทิ้งไว้นะครับ เขาก็พอได้รับน้ำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนเป็นการกระตุ้นให้เขาเกิดการวางไข่มากขึ้นนะครับแล้วก็โชคดีวันนี้ที่ฝนตกเนี่ยมันก็เลย เป็นน้ำจากธรรมชาติลงมาเดี๋ยวมาดูภาพอีกมุมนึงเราจะกลับมาจะเห็นว่าน้ำมันตกลงมาเยอะมาก
ตรงนี้จะเป็นอ้อยนะครับอ้อยปลดหนี้นะครับ
อันนี้อ้อยน้องสาวมา จากมุมนี้จะเห็นชัดไหมครับน้ำที่มันไหลลงมาชัดไหม เห็นชัดไหมมีต้นไม้
เห็นชัด
นะครับเนี่ยครับเวลาฝนตกทีปุ๊บเราก็จะได้น้ำเลยนะครับถ้าสมมุติว่า เราทำหลังคาน้ำไว้นะครับ วันนี้ก็ เป็นคลิปตอกย้ำกันอีกทีนึงว่าการบริหารจัดการน้ำแบบนี้มันจะทำให้เราประหยัดนะครับแล้วก็รักษา จัดเก็บน้ำ ได้ทุกหยดนะครับจากธรรมชาติเนี่ยแหละครับมันก็จะลดต้นทุนในการสูบขึ้นมาได้เยอะมากนะครับตามมา
ดอกบัว
ดอกบัวที่ปลูกไว้ก็เริ่มเบ่งบานนะครับตรงนี้หญ้าจะ
เริ่มเบ่งบานแล้ว
รกหน่อยนะครับเพราะว่าเราตั้งใจไม่เอาออกเพราะว่า คันคูด้านนี้เรากลัวว่ามันจะบางไปมันอาจจะชำรุดได้เราก็เลยให้หญ้าดึงไว้ก่อน นะครับ จะเห็นนะครับเห็นนาข้าวนะครับนาข้าวรอบนี้ความเป็นจริงก็คือเราอาจจะต้องเอาน้ำใส่ไปก่อนอีกสักรอบนึงเพราะเขาเริ่ม รวงก็จะเริ่มมีน้ำนมแล้วครับเริ่มมีน้ำหนักแล้วเขาก็อยากได้กินน้ำแต่ทีตอนแรกเราว่าจะสูบแต่วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกก็เลยไม่ต้องละและที่สำคัญก็คือเห็นสระด้านนี้นะครับสระด้านนี้น้ำก็ แน่นอนสระใหม่มันจะมีน้ำซึมตลอดนะครับเขาก็จะซึมออกมาใส่ข้าวเรา
ซึมใส่ข้าวนะครับ
ด้านนี้ พอซึมใส่ข้าวปุ๊บเราก็ไม่ต้องสูบน้ำใส่ข้าวอีกเช่นเคย ครับตรงนี้โอ้โหได้หลายต่อเลยนะครับ จะเห็นนะครับมุมนี้น้ำตกจากมุมโน้น ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ดูแล้วสวยเนาะ เดี๋ยวเดินไปริมสระด้านโน้นจะมีท่ออยู่อีกอันนึงที่ใช้เชื่อมรับน้ำจากหลังคาด้านบนนะครับ มันจะมีอยู่ 3 จุด
ป่าเดินไปเลย
เห็นสายส่งน้ำไหมครับ
สายส่งน้ำของหนุ่มตุ้ม
เมื่อกี้นี้เราเพิ่งสูบน้ำจากเหมืองชลประทานนะครับ
<laughs> จาก
เข้ามาว่า
นู่นนะครับตรงร่มตรงป่ากล้วย
เราจะสูบน้ำเข้ามาที่สระนะครับ แต่เพียงเราสูบได้ไม่ถึง 20 นาที ฝนก่อตัวแล้วก็ตกลงมาเลยครับ เราก็เลยต้องหยุดก่อน
ฉัน
โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกมุมนึงนะครับ มุมสุดท้ายที่เราปล่อยน้ำจากหลังคาด้านบน หลังคานี่หมายถึงพื้นที่รับน้ำนะครับ ผมจะพูดว่าเป็นหลังคา น้ำก็จะไหลมามองจากมุมนี้เลยครับ นี่ถ้าเราจับภาพขึ้นไปนะครับ พื้นที่ลาดด้านบนนะครับ ที่น้ำทั้งหมดจากฝั่งนี้นะครับ จะไหลลง มาจากทางด้านซ้ายมือของ ทุกท่านที่ได้ชมนะครับ แล้วก็ จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ ไหลลงมาตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามีน้ำเนาะ แล้วก็จะมีท่ออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม
อือฮึ
นี่นะครับ เห็นไม้ไหมครับ จับภาพลงมาชัดๆเห็นไหมฮะ นี่นะครับ มีไม้นะครับ ข้างล่างก็จะมีท่อนะครับ ท่อเล็กๆ ตรงนี้ใช้แค่ท่อ เราใช้ท่อ
2 นิ้ว
2 นิ้วหรือว่านิ้วครึ่ง ท่อ2 นิ้วตรงนี้น้ำไม่ไหลแล้วนะครับ เพราะว่า น้ำไหลลงมาแล้วก็ฝั่งสระสองฝั่งเนี่ยน้ำเสมอกันแล้วนะครับ มันก็ ต่อไปถ้าเราต้องการเก็บน้ำให้จน สูงระดับคูน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยน้ำก็น่าจะคาดว่าน่าจะอยู่เลยรองเท้าบูทขึ้นมา ซึ่งเราก็จะได้จัดเก็บน้ำในปริมาณที่มากขึ้น เพราะว่าเราคาดไว้แล้วว่า ฝนน่าจะหมด ในช่วงนี้แหละ เป็นช่วงสุดท้ายของฝนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูจนรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ คันคูฝั่งนี้เรา เอาลงเห็นไหมครับ ใบแมงลักครับ ใบอีตู่เนาะบ้านเราเรียกว่าใบอีตู่เนี่ยครับ ลงไปประมาณโอ้เยอะเลยครับทั้งแถบนี้ครับ เราลงสลับกับหญ้าแฝกเอาไว้ยึดหน้าดินบริเวณนี้กลัวสระว่าจะทรุดลงไปนะครับ เพราะเราเป็นสระใหม่เนาะ แล้วก็แทรกด้วยคุณนายตื่นสายของแม่ สีบานเย็นชมพูนะครับ ตรงนี้ก็จะได้อีกมุมนึงถ้าเห็นเขาออกดอกแต่วันนี้ฝนตกนะครับ เห็นน้ำไหมครับ น้ำจะขึ้นมาเรื่อยๆจากการไหลนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักอะไรนะ
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า นั่นใช่ไหม
ตรงนู้น
อันนี้ก็ใช่หัวไชเท้าแล้วก็
แตงโม
อ๋อมีแตงโมด้วย
กระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบเขียวเนี่ย นี่ก็หัวไชเท้าใช่ไหม
ใช่
อันนี้หัวไชเท้าเหมือนกันอาจจะดู ขึ้นไม่เต็มเขาเรียกอะไรนะมัน ที่จริงอะเราปลูกเยอะกว่านี้แหละแต่ฤดูฝนเนาะมันดูแลยากมากเลย แล้วก็ฝั่งเนี้ยมันชิดกับป่ามันก็จะมีพวกจิ้งหรีดมารบกวนเยอะมากนะครับ น้ำก็จะไหลลงไปตามนี้แหละครับมันก็จะได้ทุกหยดเลยนะครับ เนี่ยแหละครับวันนี้ก็ เป็นคลิปให้มาดู <laughs> มาเล่นน้ำฝนกันคลองเข้น้อยฟาร์มก็ จัดเก็บน้ำนี้แหละครับน้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญมากมันก็เลย คือฤดูนี้ฤดูฝนนะเราปลูกอะไรไม่ค่อยได้หรอกครับเพราะว่าฝนมันตกแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือ จัดเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าหลังจาก อาทิตย์นี้ไปเนาะหรือว่า สักปลายๆเดือนตุลาเนี่ยครับทุกอย่าง คำว่าน้ำหรือว่าฝนตกมันอาจจะไม่ได้เห็นกันแล้วครับมันจะแล้งมากเพราะฉะนั้นน่ะเราจะดูว่าเนี่ยเรา คือชื่นใจตรงที่ว่า <laughs> เราเก็บน้ำเนี่ยครับเห็นไหมครับจับภาพไปด้านโน้นเลยว่าน้ำขึ้นสูงมากนะครับนี่จับไปด้านโน้นเลย เนี่ยครับจากการฝนตกเนาะน้ำยังไหลอยู่ จากมุมโน้นก็จะเห็นว่าท่อน้ำก็ยัง ไหลอยู่เนาะพี่เห็นเนาะ
ไหลอยู่
เห็นไหมครับว่าเขายังไหลอยู่ เขายังไหลอยู่ครับจากการฝนเนี่ยครับถ้าเกิดว่าฝนตก อย่างเงี้ยมาตลอดได้ก็จะดีแต่ทีนี้มันคงหมดแล้วละครับแต่น้ำเราก็เต็มละ คือพูดตรงๆก็ชื่นใจนะครับชื่นใจกับการบริหารจัดการน้ำตรงนี้วันนี้ก็เราก็มาทำให้เห็นนะครับว่าวางแผน แล้วมันได้ตามที่เราคาดหวังไว้ไม่จำเป็นต้องเต็ม 100% นะครับแค่ 60% เราก็ชื่นใจแล้วครับเพราะมันประหยัดค่าน้ำมันประหยัดค่าไฟฟ้าไปเยอะมากนะครับวันนี้คลองเข้น้อยเราสองคนหนุ่มพีทกับหนุ่มตุ้มสองหนุ่มอินซีนะครับคลองเข้น้อยฟาร์ม ก็ <clears throat> ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วก็ใครที่สามารถคิดว่าคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจเป็นแนวคิดให้กับคนอื่นได้บ้างก็แชร์ได้อะไรได้นะครับเป็นบรรยากาศแบบเปียกๆดูจริงนะครับดูจริงดูเรียว <laughs> ดูสมจริงว่าเราจริงนะเราบุกจริงนะอย่างเงี้ยครับให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมนึงนะครับไม่ต้องเครียดกันมากมายนะครับวันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ